Entertain
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ รอบด้านรับผิดชอบซอกแซกแต่เรื่องจริง นี่ วันนี้มาพร้อมกับสโลแกนนะคะ ให้สมกับเป็น ไนน์เอ็นเตอร์เทน ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เพราะข่าวของเราเป็นข่าวจริงข่าวชัวร์ไม่มั่วนะอ่ะมาเช็คกันเลยดีกว่าข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปตามกันต่อกับคดี Forex ทรี ดี ค่ะ บ่ายวันนี้ ดีเจแมนถูกนำตัวขึ้นศาลอีกครั้งค่ะ
บ่ายวันนี้ดีเจแมนภัทรพลสามีนักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยสุธีวันถูกนำตัวมายังศาลอาญารัชดาอีกครั้งตามที่ศาลนัดสืบพยานโจทก์ในฐานะพยานคดีที่นายอภิรักษ์โกธิเป็นจำเลยคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ค่ะซึ่งวันนี้ดีเจแมนเดินเข้าห้องพิจารณาคดีด้วยสีหน้าผ่อนคลายกว่าเมื่อวานและมีท่าทีสบายๆให้คำสืบพยานหลักฐานว่าใบเตยเคยโดนชักชวนให้ร่วมลงทุนแชร์ Forex ทรี ดี แต่ไม่ได้ร่วมลงทุนด้วยและทุกวันนี้ที่ตนกับภรรยาถูกดำเนินคดีก็เพราะเพจ Facebook หนึ่งออกมาแชร์ซึ่งเป็นการกุข่าวขึ้นมาเองทั้งสิ้นทำให้ครอบครัวของตนถูกสังคมเข้าใจผิดดีเจแมนยังได้ถามต่อศาลว่าหากภายหน้าศาลตัดสินให้ตนเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วใครจะรับผิดชอบเวลาที่เสียไปใครทำผิดก็ขอให้รับผิดคนที่ไม่เกี่ยวข้องจะได้ออกไปใช้ชีวิตสักทีค่ะซึ่งในห้องสืบพยานเดียวกันยังมีคนบันเทิงอย่างปราบปราบประดลที่เดินทางมาเยี่ยมภรรยากูกีหนึ่งในผู้ต้องขังข้อหาเกี่ยวข้องกับคดี Forex ทรี ดี ด้วยโดยระหว่างการสืบพยานปราบและกูกีก็นั่งคุยกันด้วยสีหน้ายิ้มแย้มไม่เคร่งเครียดแต่อย่างใด
ในคดีที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี เนี่ยมันมีความซับซ้อนจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในแง่มุมหนึ่งนะคะ ดีเจแมนเนี่ยเขาก็ต้องเป็นจำเลยนะคะ ถูกดำเนินคดี แต่ในส่วนหนึ่งเขาแล้วก็ใบเตยเนี่ยก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถูกลงถูกหลอกมาลงทุนเช่นกัน ก็เลยต้องมาให้การในฐานะพยานนะคะ เช่นกันค่ะอ่ะไปต่อค่ะ ขยับมาที่แวมไพร์ของวงการบันเทิง พี่แซมยุรนันท์นั่นเอง จริงๆแล้วถ้าหากว่านับอายุนะคะ เราต้องเรียกแบบ Daddy แซมพ่อแซมแล้ว แต่พอเห็นหน้าต้องเรียกพี่แซมค่ะ
แวมไพร์แห่งวงการบันเทิง
มาให้กัดคอซะดีๆแวมไพร์หมายถึงคนที่ อมตะไม่ยอมตายเนี่ยเออเราก็ยังไงเราก็ต้องตายนะแต่ก่อนตายก็ขอให้ หล่อๆไปก่อน <laughs>
ออกตัวว่าเขินแต่ไม่เหลิงไปกับคำชมแน่นอนค่ะนักแสดงรุ่นใหญ่แซมยุรนันท์หลังแฟนๆแห่อวยยศให้เป็นแวมไพร์แห่งวงการบันเทิงด้วยหน้าหล่อๆโกงอายุกับลุคคุณพ่อที่เห็นที่ไรก็อบอุ่นหัวใจเหมือนไมโครเวฟในวัยแสยิดเลยอะ
หล่อไม่ตก ฆ่าไม่ตาย
นี่ก็ยังไม่มีใครฆ่าไงบางทีกินยาลดความหล่อบ้างสิมันมีไหมล่ะแต่โดยส่วนตัวนะครับคิดว่ามันเป็นคำทักทายที่หวานหูไม่ได้ไปหลงกับคำที่แบบว่าเราจะหล่อเหนือมนุษย์หรือว่าตามคนที่ที่พูดพี่ว่ามันเป็นคำทักทายของคนที่แบบเจอกันแล้วเป็นคำสวัสดีที่ที่หวานหูเออไม่ได้เอามาหลงตัวเองว่าเราจะวิเศษหรือว่าหล่อเหนือมนุษย์กว่าคนอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วก็มันเป็นคำให้กำลังใจมากกว่าไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมแต่ก็ไม่ศัลยกรรมเพราะว่า กลัวหน้าเปลี่ยน <laughs> เลเซอร์บ้างอะไรบ้างอย่าโบท็อกบ้างนิดๆคืออย่าให้หน้ามันเปลี่ยนจนก็แบบหน้ามันแปลกไปอย่างเงี้ย
หล่ออมตะมาตลอด สี่สิบสอง ปีที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงจากบทลูกสู่บทพ่อแซมยุรนันท์บอกชัดทุกวันนี้จะออกไปไหนมาไหนก็ยังต้องดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดทั้งในจอและนอกจอค่ะ
ลูกจะบอกเสมอว่ากว่าพ่อจะออกจากบ้านได้เดี๋ยวพ่อก็ต้องรอหวีผมพ่อก็แต่งตัวพ่อไม่เคยใส่รองเท้าแตะคือแบบลูกเราออกไปนอกบ้านน่ะคนก็จะโอกาสเจอเจอเราอ่ะไม่ได้ง่ายนะครับเขามีโอกาสได้เจอนะครับเขายิ้มเราก็ยิ้มไปเขาอยากถ่ายรูปบางทีคือถ้าเราออกจากนอกบ้านน่ะเราแทบจะเป็นคนของประชาชนไปแล้วลูกแล้วพ่อชินกับแบบนี้มาตั้งแต่พ่อวัยรุ่นน่ะลูกเคยเห็นพ่อเดินไปแล้วคนด่าลับหลังไหมล่ะ เราก็จะไม่มีเพราะเราก็ต้องเออมารยาทดีแล้วก็เออหันไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยคือถ้าไม่พร้อมก็ก็ไม่ต้องออกจากบ้านเพราะพี่ถือว่าพี่ให้เกียรติคนที่พบเห็นไอ้เป๊ะคือไม่ได้แบบโอ้โหเป๊ะต้องเรียบเพียงแต่ว่าคือไม่ใช่อย่าตื่นมาหัวฟูก็เดินไปไหนก็ได้คือแบบก็ส่องกระจกให้มันดูเรียบร้อยหน่อยไหมใส่เสื้อผ้าเออให้มันไม่ใช่แบบยับเน่าออกไปให้คนก็บอกโอ้โหนี่เหรอหลงชอบมาตั้งนานนี่เหรอให้ในทีวีไม่ตรงปกเลยเลยคือแบบ ไม่อยากให้คนผิดหวัง
ขณะที่คุณพ่อแซม happy กับงานในวงการจนไม่คิดเกษียณแต่ลูกชายลูกสาวที่สวยหล่อไม่แพ้พ่อแม่แถมร้องเพลงก็เพราะเป็นพิธีกรก็ได้กลับไม่คิดเดินตามรอยเข้าวงการบันเทิงซะงั้นน่ะ
หืมพ่อหล่อขนาดนี้ไอเราก็ว้าวุ่นเลย คุณผู้ชมคะจะบอกว่าความหล่อของพี่แซมเนี่ยเขาหล่ออมตะจริง ๆนะคะ แล้วก็หล่อแบบส่งต่อจาก ดี เอ็น เอ จากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นร้อยปีแล้วด้วยอะไม่เชื่อไปดูเรารวบรวมมาแล้วจ้า นี่คุณผู้ชม คุณปู่ของพี่แซมเป็นทหารไทยนะแต่งงานกับคุณย่าซึ่งเป็นสาวชาวเยอรมันค่ะ แล้วก็ได้คุณพ่อมานะคุณพ่อของพี่แซมก็เลยเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนั่นเองค่ะ คุณพ่อของพี่แซมแต่งงานกับคุณแม่ ซึ่งมีดีกรีเป็นถึงรองนางสาวไทย สวยเป๊ะขนาดนี้แน่นอนค่ะว่า ดี เอ็น เอ ก็ส่งต่อมาถึงพี่แซมยุรนันท์นะคะหล่อเป๊ะมากๆทีนี้พี่แซมแต่งงานจ้ะพี่แซมแต่งงานกับคุณมุกนะคะภรรยาของพี่แซมซึ่งก็ชาติตระกูลดีเป็นคนสวยมากๆก็มีลูกสองคนลูกชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะก็คือสวยหล่อได้พ่อได้แม่มากๆเป็นยังไงล่ะคะต้องบอกเลยนะคะว่าตระกูลนี้เขาส่งต่อมาทางทาง ดี เอ็น เอ จริงๆแล้วก็ต้องขอกราบความแบบเป๊ะปังของ ดี เอ็น เอ ตระกูลนี้จริงๆนะคะหล่อสวยมากๆเลยอ่ะคราวนี้ไปต่ออีกที่บ้านนี้บ้านนี้ก็คือสวยหล่อและเท่มากๆพี่เคนธีรเดชแล้วก็พี่หน่อยบุษกรนั่นเองนะคะบ้านนี้นะพี่แม่หน่อยเขาเล่าให้ฟังค่ะว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อเคนเนี่ยชวนย้ายบ้านหนีความเจริญเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
บ้านเก่าเนี่ยความเจริญมารถไฟฟ้ามาถึง จอดหน้าหมู่บ้านเลยนะรถไฟฟ้ามาถึง นางย้ายหนีนางย้ายหนี ถูกนางย้ายหนีความเจริญ
เมาสามีออกสื่อไปเลยว่าพาหนีความเจริญค่ะผู้จัดคนเก่งหน่อยบุษกรที่เพิ่งขายบ้านหลังเก่าที่ผูกพันมา ยี่สิบ ปีไปได้หมาดๆแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ย่านชานเมืองได้เกือบเกือบปีซึ่งคุณสามีเนี่ยจำศีลติดบ้านมากเพราะรายล้อมไปด้วยป่าและสารพัดสัตว์อย่างที่ชอบแต่เมียนี่แหละที่ทำได้แค่ทำใจให้ชินน่ะ
มีแต่บ่อที่มีตัวเฮียเดินออกมาอะไรเงี้ย จริงว่ามันอยู่เป็นแบบธรรมชาติมาก วันดีคืนดีบ้านมีลิงค่ะช่วงแรกยังนึกว่าฉันต้องถือปืนนอนหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยวันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงเขาให้อาหารเสือโกกาโกกาตอนแรกก็เสียงอะไรอ่ะคือเหมือนอยู่นครนายกอ่ะ ยากเหมือนกันนะหมายถึงตัวพี่นะพี่ก็จะต้องแบบเหมือนแบบมันก็เป็นความทรงจำที่ดีอ่ะเราอยู่บ้านหลังนี้เราก็รู้สึกแบบมันมีความสุขอะไรเงี้ย ตอนแรกจะไม่ขายแต่สุดท้ายอ่ะก็ตัดสินใจขายเพราะว่ามันมันต้องดูแลเนาะมันก็เหมือนบ้านเลือกคนเนาะเอาจริงๆนะก็มีคนมาดูเรื่อยๆแต่ก็แบบสุดท้ายคนนี้เขาก็ได้ไปเขาเป็นอาร์ติสต์
ส่วนบ้านที่ญี่ปุ่นหน่อยบุษกรบอกยังเก็บไว้ให้ครอบครัวไปพักผ่อนแต่ช่วงที่ไม่ได้บินไปก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าไปพลางๆก่อนค่ะ
บ้านสวยเป๊ะมากแล้วก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติแน่นอนค่ะก็ต้องมีแบบสารพัดสัตว์นะเนาะอ่ะบีบมือเป็นกำลังใจให้กับแม่หน่อยด้วยส่วนคุณแม่คนต่อไปนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เหมือนกันเพราะว่าสู้ชีวิตมากๆลีเดียสรันรัตน์ค่ะก่อนหน้านี้เพิ่งผ่านช่วงอยากจะแยกร่างอวตารค่ะเพราะว่าลูกสองคนป่วยพร้อมกันแล้วก็มาพร้อมกับงานใหญ่ของคุณแม่ด้วยอ่ะ
หัวอกแม่ลีเดียสรันรัตน์เป็นห่วงสุดหัวใจเมื่อลูกสาววัยสี่ขวบน้องเดมี่ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีเล่นงานพร้อมเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ถัดมาไม่กี่วันลูกชายคนเล็กวัยเพียง สิบเอ็ด เดือนน้องดีออนก็ตามพี่สาวเข้าโรงพยาบาลไปติดๆล่าสุดคุณแม่ลีเดียเปิดใจว่าทันทีที่เห็นเดมี่กลับจากโรงเรียนพร้อมอาการป่วยก็จับแยกจากทุกคนในบ้านทันทีแต่ก็สายไปเพราะน้องดีออนติดเชื้อไปเรียบร้อยค่ะซึ่งก็ถือเป็นอาการป่วยหนักที่สุดของลูกทั้งสองคนตั้งแต่เกิดมาเลยทีเดียวแถมยังเป็นช่วงเดียวกับที่คุณแม่ลีเดียต้องซ้อมคอนเสิร์ตแกรมมี่ อาร์ เอส ด้วยหน้าที่ดูแลหลักๆจึงตกอยู่ที่คุณพ่อแมทธิวค่ะ
ในช่วงที่เดียขึ้นที่ Impact พี่แม็กก็จะคอยแบบวิ่งดูลูก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะดูคนโต เพราะว่าคนโตก็ยังต้องไปเรียนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คอยแบบช่วยๆกัน ก็ดีมีคุณยายอีกคนนึง แม่เดียช่วยอีกคนนึงค่ะ เป็นโรคแบบยอดฮิตในเด็กๆสำหรับ อาร์ เอส วี แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนกำลังแพร่ระบาดอยู่ทั้งสายพันธุ์ A และสายพันธุ์ B ก็ต้องระวัง แต่ว่าบางทีเวลาเด็กๆเข้าไปโรงเรียนมันก็ มันก็ไม่ได้ระวังอะเนาะเด็กเล็กก็เอามือเข้าปากบ้างแบบน้ำลงน้ำลาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็บางทีก็ห้ามไม่ได้ค่ะ ช่วงแรกก็งอแง ช่วงแรกก็จะมีแบบอ้อนแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบจะจะร้องไห้ตลอดมามีอยากกลับบ้าน <laughs> ประมาณนี้ใช่แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นและอาการความแสบก็เริ่มกลับมา <laughs> สำหรับเดมี่ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นก็คุณหมอบอกว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว แต่ว่าสำหรับคนเล็กก็ยังต้องอยู่ต่ออีกไปสักพักหนึ่งคือดีใจมากที่รอดมาสำหรับงาน Impact เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ใช้เสียงอะเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าร่วงปุ๊บเนี่ยคือพังหลังจากนี้ไปก็ถ้าจะติดก็ติดได้แหละ <laughs> หมดภารกิจแล้วพีชีพได้
ส่วนวีรกรรมของน้องเดมมี่หรือแป๋วแหววที่สร้างตำนานยุ้มเหล่านางเอกคนสวยหรือมีมีมขำๆออกมาให้แฟนๆได้เอ็นดูอยู่ตลอดคุณแม่ลีเดียบอกว่าเดมมี่ตลกเพราะได้ความกวนมาจากพ่อแมทแต่ตอนนี้ต้องรอให้แป๋วแหววหายดีซะก่อนมาสร้างตำนานต่อไปค่ะ
ถึงจะชอบหยุ่มคนสวยขนาดไหนแต่เราก็เอ็นดูแป๋วแหววนะคะยังไงก็ขอให้หายไวๆนะคะคนดีอ่ะคราวนี้ไปต่อที่พระเอกกอไก่ที่ถูกอาร์ตพศุตม์ซัดแรงสรุปแล้วนะว่าไม่ใช่เกรทวรินทร์นะเคลียร์จงเคลียร์ใจไปเรียบร้อยเพราะว่าตัวจริงออกมาสารภาพค่ะ
คือตอนแรกที่ฟังอ่ะ ผมก็มีความรู้สึกว่า มันหมายถึงเราหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาอะไรอาสามารถโทรหาได้เลยเฮ้ยเราเพื่อนกันน่ะ แล้วก็ไม่ต้องรอมาถึงวันนี้ เอาตั้งแต่วันนั้นเลย
พร้อมเคลียร์ใจทุกเมื่อหากอีกฝ่ายพร้อมคุยค่ะหมอก้องสรวิทย์ที่สารภาพว่าตนนี้แหละที่น่าจะเป็นเพื่อนดาราพระเอกกอไก่ที่หนุ่มอาร์ตพศุตม์ฉะแรงว่าแทงข้างหลังปาดงานจนกลายเป็นปมในใจนานถึง สิบเจ็ด ปี ซึ่งหมอก้องยอมรับเคยพูดจริงเรื่องที่อาร์ตยังไม่หมดสัญญาช่องแต่กลับไปรับงานละครที่อื่นแต่ยืนยันไม่เคยคิดทำร้ายอาร์ตหรือปาดหน้าแย่งงานใครค่ะ
ตอนนั้นนะผมก็ยอมรับว่าผมมาพูดเรื่องของเขา ตอนที่ตอนที่เขามีประเด็นที่ว่าออกจากช่องสามแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนคุยคนเดียวคือมีคนมาเล่าพอมีคนมาเล่าแล้วตอนวันนั้นก็คือมีนักแสดงอยู่เต็มไปหมดเลยเหมือนว่าอาร์ตจะไม่พอใจว่าเราเนี่ยเอาเรื่องไปพูดเรื่องของเขาไม่ใช่เอาเรื่องเขามาพูดนะพูดเรื่องของเขาคือเรื่องเรื่องสัญญานี่แหละแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเจาะมาที่ผมด้วยตอนนั้นน่ะผมก็จะหมดสัญญา เพราะว่าผมก็จะหมดสัญญาผมก็เลยมีการถามว่าอ้าวแล้วมันยังไงอ่ะแล้วมันไปเล่นได้หรอต้องรอหมดสัญญาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมีคนมาบอกเหมือนกันว่ามันมีน้องอีกคนนึงเนี่ยมันไปพูดแต่ว่าไปพูดแบบว่ามันไปพูดแบบนี้แบบนี้ผมก็อ้าวเฮ้ยไม่พูดแบบนั้นนี่คือเรื่องมันผ่านไปสิบกว่าปีแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะอาร์ตกับ ผมเฮ้ยจริงๆเราทั้งสองคนน่ะอาจจะเป็นเหยื่อด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะอาร์ต คือถ้าอาร์ตรู้ว่า คนเนี้ยเออแล้วหรือว่าผมอ่ะโดนอะไรมาบ้างจากคนเนี้ย อาร์ตอาจจะเห็นใจเราบ้างก็ได้นะอาร์ต
แม้จะอ้างว่าบุคคลที่สามเป็นตัวปั่นให้เรื่องแย่แต่หมอก้องก็ไม่ขอระบุว่าบุคคลนี้คือใครเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้วจึงไม่อยากพูดถึงอีกค่ะ
อืมก็เคลียร์ชัดกันไปเนาะคราวนี้ค่ะไปต่อกันที่นักร้องเสียงดีดีกรีเป็นถึงพิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิงพี่เบนชลาทิศนั่นเองนะคะที่มาพร้อมกับเรื่องยุ่งๆของสามคนผัวเมียที่บอกเลยนะคะว่าไม่ flow อ่ะไม่เหมือนกับการได้ร่วมงานกับนักร้องรุ่นใหม่ที่บอกเลยว่าราบรื่นเวอร์ค่ะ
เดินหน้าปล่อยเพลงจากอัลบั้มใหม่ All for Love ให้แฟนๆ ได้ฟังกันแบบจุกๆ ค่ะสำหรับดีว่าเมืองไทยเบนชลาทิศล่าสุดกับซิงเกิลที่ เก้า ใช่ไม่ใช่ Yes or No ซึ่งอัลบั้มนี้นะคะเบนมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่หลายคน ทั้งสุนารีแรปเปอร์สาวลูกครึ่งไทยตรีนิแดด หรือสาวว่านวันวาน งานนี้เจ้าตัวยอมรับว่าแม้จะมีช่องว่างระหว่างวัยแต่ก็ไม่ได้ทำให้มีปัญหาในการทำงานเลยสักนิดค่ะ
การทำงานกับน้องๆยุคใหม่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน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 ง่ายมากเลยเพราะเดี๋ยวนี้เด็กรู้สึกว่า น้องๆศิลปินบ้านเราอะแต่ละคนเก่งมากๆเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่แค่น้องที่ทำงานอัลบั้มชุดนี้น้องๆหลายคนที่เราไปไปร้องเพลงตามคอนเสิร์ตต่างๆที่เจอกันนะรู้สึกว่าเด็กเดี๋ยวนี้เก่งมากๆนะครับซึ่งซึ่งไม่มีปัญหาในในเรื่องการทำงานเลยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าดีใจด้วยที่ที่ได้ที่ได้ที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆศิลปินแต่ละคนมีมีแนวทางของตัวเองมีวิธีการคิดมีวิธีการเติบโตมีสิ่งต่างๆที่เขาจะต้องเรียนรู้อ่ะก็พี่ก็แค่อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเอ่อก็ขอให้เราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พัฒนา พัฒนางานของเราให้ดี
ส่วนเรื่องสัมพันธ์รักแบบสามเราของเบนกับอีกสองแฟนหนุ่ม แม้จะตัวติดกันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกเบื่อหน้าหรือว่ากระทบกระทั่งกันเลย เว้นเรื่องนี้เรื่องเดียวจริงๆ
ตลอดเวลาเพราะว่าก่อนนอนมันจะเป็นเรื่องปัญหาแบบโลกแตกพอปิดไฟปุ๊บเขาจะมีคำถามลอยมาจากอีกฝั่งหนึ่งของเตียงว่าพรุ่งนี้พี่จะทานอะไรดีครับอะ แล้วเราจะตอบไม่ได้อะเราก็จะไล่ในหัวว่าเออเรากินวันนี้เรา กินไก่ไปแล้ววันถัดมาเรากินหมูไปแล้วเรากินเป็ดแล้วเรากินเนื้อแล้วจะมาจะวนอยู่แค่นี้แล้วจะไปซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันเป็นเรื่องปัญหา ที่ ที่ของเขาอะเราเป็นฝั่งกินเราเป็นฝั่งทำงานอะไรอย่างเนี้ยเขาก็เป็นฝั่งต้องดูแลเรา คืออย่าไปโกรธแฟนถ้าเราไม่รู้จะกินอะไร เพราะว่าถ้าตัวเองยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลย จริง ๆ ส่วนใหญ่ที่จะทะเลาะกันเพราะว่ากินอะไรก็ได้ แต่พอเวลาเขาเสนอมาแล้วเราก็ไม่ชอบอยู่ดี ผมจะบอกแฟนทุกครั้งว่าเวลาผมตอบไม่ถูกว่าผมก็แบบเซอร์ไพรส์ผมสิครับ นึกออกไหมเออนึกออกไหมคือ อย่าให้รู้ก่อนเพราะถ้ารู้ก่อนเราจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ในใจเราอะ
แหมลิ้นกับฟันมันก็ต้องทะเลาะกันเป็นธรรมดา แต่เบนบอกว่ายังไงยังไงก็ไม่สามารถขาดใครไปได้ เพราะเดี๋ยวจะลำบากว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
อันนี้เรียกชีวิตคู่ไม่ได้นะคะ ต้องเรียกชีวิตคี่เพราะมีสามคนค่ะอ่ะพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้ามาดูเรื่องวุ่นๆของวงการบันเทิงโลกกัน
Happy birthday to you big baby โอ้ยหวานเจี๊ยบ ถ้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นมนุษย์นี่คือเป็นวัยรุ่นที่กำลังกำยำกระทิงเปรียว เป็นวัยรุ่นที่โตเต็มวัยแข็งแรงขอให้อยู่คู่กับดาราไทย รวมไปถึงคนที่ชื่นชอบข่าวดาราไทยไปนานๆ ยาวๆ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ ดูโอ๊ตปราโมทย์แล้วยังมีความสุข ก็เหมือน ไนน์เอ็นเตอร์เทน ครับ ดูอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีก็ยังดูแล้วมีความสุขเหมือนเดิม Happy happy birthday to, to you make some noise.
ก็โอเคครับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน นะครับผมก็คือเป็นรายการที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะผมดูมาเป็นรายการที่ผมว่าเติบโตมาพร้อมกับคนไทยหลาย ๆ คนนะครับผมยังไงก็หวังว่าในอนาคตจะอ่าอยู่กับคนไทย แล้วก็เป็นรายการดี ๆ แบบนี้ให้กับคนไทยไปตลอดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม
ว้าย ยี่สิบเอ็ด ปีของ ไนน์เอ็นเตอร์เทน เป็นกำลังใจให้กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ต่อไปนะคะ ในการทำข่าวดีๆ แบบนี้ เป็นอันดับหนึ่งในใจของพี่น้องประชาชนตลอดไป Happy Birthday จ้า โอ้ยดีใจจังเลย
สุขสันต์วันเกิดนะครับผม ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วกับ ไนน์ Entertain นะครับผมเรียกว่าเป็นสื่อดีๆที่อยู่คู่กับคนไทยมาแบบตลอดนะครับผมยังไงก็อยากให้อยู่กับคนไทยแบบนี้ไปนานๆนานๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆทีมงานรวมทั้งคนดูทุกท่านนะครับได้มีแต่รอยยิ้มและก็ความสุขที่ได้เปิด ไนน์ Entertain ทุกครั้งครับสุขสันต์วันเกิดครับ
มาจ้า มาที่บันเทิงต่างประเทศกันนะคะ มีข่าวของวง Aerosmith ค่ะ ที่กำลังทัวร์คอนเสิร์ตแบบสวยๆ แต่จู่ๆก็ประกาศเลื่อนทัวร์ซะงั้นอะเกิดอะไรขึ้นไปเช็คข่าวกันหน่อยค่ะ
วงร็อกรุ่นใหญ่ Aerosmith ประกาศเล่นคอนเสิร์ตถึง หก รอบในช่วงเดือนนี้ถึงเดือนหน้า เพราะนักร้องนำสตีเวนไทเลอร์ บาดเจ็บที่เส้นเสียงจนต้องพักฟื้น โดยไทเลอร์วัย เจ็ดสิบห้า ปีเผยว่าอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นหลังโชว์รอบวันเสาร์ที่นิวยอร์กจนแพทย์สั่งพักเสียงเป็นเวลา สามสิบ วัน แต่การันตีว่าการกลับมารอบใหม่ จะมันแบบไม่ให้แฟนเพลงผิดหวังแน่นอนค่ะซึ่งคอนเสิร์ตรอบที่ต้องงดไปนะคะ จะเลื่อนไปจัดในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแทน แน่นอนว่าคนที่มีบัตรรอบเก่าก็นำมาใช้ในรอบใหม่ หรือจะรับเงินคืนแทนก็ได้ค่ะ ส่วนนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มเอ็ดชีแรนก็ต้องออกมาชี้แจงถึงเหตุผลที่ประกาศเลื่อนคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสรอบวันเสาร์แบบกระทันหัน ทั้งที่เจ้าตัวเตรียมจะขึ้นโชว์อยู่แล้ว จนทำให้แฟนเพลงหลายคนไม่พอใจ โดยเอ็ดอธิบายว่ามันมีปัจจัยเรื่องความไม่ปลอดภัยบางอย่าง ที่ทำให้เขาจำใจต้องเลื่อนโชว์ไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมแทนจริงๆ ซึ่งคนที่ไม่สะดวกในวันดังกล่าวก็สามารถรับเงินคืนได้ค่ะสื่อ Entertainment Tonight เผยว่าวันนั้นอากาศร้อนจัดจนมีคนเป็นลมไปไม่น้อยเพียงนั้นก็ไม่วายมีกระแสโจมตีอย่างต่อเนื่อง จนเอ็ดต้องโพสต์ข้อความใหม่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆที่ต้องยกเลิก และเขาขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เพียงผู้เดียว ทั้งยังขอโทษที่ไม่ได้แจ้งข่าวแต่เนิ่นๆ และปล่อยให้แฟนเพลงนั้นต้องรอท่ามกลางอากาศร้อนอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยสมาชิกสมาคมนักเขียนบทที่ไปรวมตัวถือป้ายประท้วง บริเวณหน้าสถานที่จัดรายการ The Drew Barrymore Show ที่นิวยอร์ก เนื่องจากพิธีกรดีกรีนางเอกฮอลลีวูด Drew Barrymore ตัดสินใจกลับมาอัดรายการเทปแรก นับตั้งแต่มีการนัดหยุดงานประท้วงของนักเขียนบท งานนี้ดรูไม่ได้ละเมิดกฎของสมาคมนักแสดงที่จับมือกับนักเขียนบทหยุดงานประท้วงเช่นกัน เนื่องจากเธออยู่ในบทบาทของพิธีกรไม่ใช่นักแสดงค่ะแต่ที่เป็นปัญหาคือรายการดังกล่าวมีมือเขียนบทอย่างน้อย สาม คน ที่เป็นสมาชิกของทางสมาคมนักเขียนบท ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ไม่พลาดมาร่วมถือป้ายประท้วงร่วมกับเพื่อนสมาชิกคนอื่นด้วย โดยสมาคมมองว่าการที่ The Drew Barrymore Show ฟื้นกระแสกลับมาจัดรายการตามเดิม ไม่เพียงไม่สนับสนุนการเคลื่อนไหวของนักเขียนบท ซึ่งเป็นคนบันเทิงเหมือนกัน แต่ยังอาจจุดประกายให้นักเขียนบทคนอื่น ล้มเลิกอุดมการณ์และทำให้ปัญหาเดิมๆไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริงค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ พรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมมาอัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ ที่เรียกได้ว่า